บอลเด็กอ่ะเน้นชนะเยอะเกินไปไม่ดี แพ้ดี ยังไงก็ดีกว่าชนะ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  ปัญหาหลักของสังคมเราก็คือ ให้ค่าชาวต่างชาติมากเกินไป ก็มีหลายกรณีที่ได้ค่าตอบแทนสูงกว่าคนไทย ทั้งที่ skill ความสามารถอาจจะไม่ได้เก่งกว่า หรือบางคนแย่กว่าซะด้วยซ้ำ มีหนึ่งสิ่งครับที่น่าห่วงยิ่งกว่าผลงานการคุมทีมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามของโค้ชทีมชาติไทยมาซาทาดะ อิชิอิคือการสื่อสารของเขาฮะ ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์โชว์นี้จัดไป แชมป์ได้คุยกับวงการฟุตบอลนะฮะ ซึ่งมาจากชาติในทวีปอเมริกาใต้แล้วก็เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้ว เขาได้ติดตามวงการ เอฟ บี ที มาเกือบ ยี่สิบ ปีครับ แล้วก็ได้ตอบสองคำถามที่ยังไม่มีใครแก้ได้สักที ทำไมไทยของเราตอนเป็นเด็กนี่เก่งนะ ชนะหมด แต่โตมาแทบไม่มีโอกาสไปใกล้บอลโลกเลย เราให้ค่าชัยชนะมากเกินไป และก็ให้ค่าชัยชนะในช่วงที่ไม่สำคัญ คือวัยเด็กเนี่ยไม่ควรสนใจกับการชนะมากจนเกินไป แต่ควรจะเน้นในการวางรากฐานให้เด็กเข้าใจว่าการเป็นนักกีฬาอาชีพต้องทำตัวยังไง เพราะอะไร เพราะนักกีฬาไทยส่วนใหญ่ยังขาดความรู้เรื่องการดูแลตัวเองอาหารการกิน จะมีเพียงไม่กี่คนนะที่เคยออกไปเล่นในญี่ปุ่นหรือว่ายุโรป ซึ่งพอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ได้ซึมซับ แต่พอกลับมาก็สายไปแล้ว เพราะว่าได้ไปเรียนรู้ตอน ยี่สิบ กลางๆ กลับมาก็เลยจุดพีค เพราะว่านักบอลโดยเฉลี่ยเนี่ยจะมีอายุใช้งานไม่เกิน สิบห้า ปี ดังนั้นก่อนคุณจะอายุ สิบแปด คุณต้องพร้อมทั้งความรู้บวกกับวินัย แต่วันนี้เด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังเล่นบอลเบอร์ห้านะฮะขนาดเดียวกับผู้ใหญ่ยังสนุกกับการยิงประตู ซึ่งพ่อของซนฮึงมินเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าการให้เด็กเล่นลูกบอลลูกที่ใหญ่เกินไป กับการที่ให้เด็กสนุกกับการยิงเต็มข้อเต็มแรงเกินไป เสี่ยงทำให้เด็กตัวเล็กกว่าปกติ แชมป์เคยพูดเรื่องนี้ในโชว์ที่มีชื่อว่าทำไมห้ามเด็กฝึกยิงประตูก่อน สิบห้า เดี๋ยวตอนท้ายรายการจะขึ้นลิงก์ให้นะครับ ซึ่งชาวบราซิเลียนเนี่ยประเทศที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุดก็เชื่อว่าบอลเด็กอย่าไปสนผล สนในการสร้างรากฐาน บอลเด็กอ่ะเน้นชนะเยอะเกินไปไม่ดี มันคือจุดเกิดของการโกงอายุ เด็กกดดัน เด็กเครียด เด็กไม่กล้าสร้างสรรค์ ซึ่งการซ้อมที่หนักเกินไปบวกกับการขาดความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะทำให้เด็กโตขึ้นมาเจ็บง่ายแล้วก็หายาก ดังนั้นการแพ้ในประเทศที่พัฒนาทางความคิดบอกแพ้ดี ถ้าเป็นการแพ้แบบมีคุณภาพ เพราะอะไร เวลาคุณแพ้อย่างน้อยคุณจะได้เรียนรู้ว่ามีอะไรที่คุณสามารถทำดีในการเล่นเกมหน้าได้ ยังไงก็ดีกว่าชนะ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  แล้วก็ทำตัวเป็นน้ำเต็มใบ คิดว่าตัวเองเก่ง แต่สุดท้ายยังไม่เคยได้ไปบอลโลกสักที ยุคที่ใครจะโพสต์จะลงอะไรก็ได้เนี่ย เราเห็นนักกีฬาเพาะกายหลายคน โอ้โห หุ่นนี่ล่ำปึก แนะนำวิธีเล่นแต่ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตก่อน สามสิบ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เบื้องหลังเนี่ยใช้ยาที่ผิดกฎหมาย เห็นกันเยอะนะครับตามข่าว หลังๆก็มีคนอาวุโสแห่กันมาตบแข้งตบขา มาให้ความรู้ว่าควรกินอะไร แนะนำเรื่องฟิตเนสรักษาเกลื่อนไปหมด ซึ่งแทบทุกวงการนะฮะ ของมีเยอะ แต่ของดีจริงๆมีน้อย ปัญหาคือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อง่ายเกินไป และเดี๋ยวนี้ในยุคที่ โรงพยาบาลมีหุ้นเนี่ย บางครั้งหมอเองยังอยากขายของมากกว่าช่วยคนไข้ ขนาดคนในวงการกีฬายังคุยกันเลยครับว่า เวลามีอาการบาดเจ็บเนี่ยการผ่าควรเป็นที่พึ่งสุดท้าย หลายเคสกายภาพก็หายถ้าเจอคนที่เก่ง แต่หมออยากเชียร์ผ่าเพราะได้เงินมากกว่าโดยไม่สนว่าหลังผ่าแล้วเขาจะเป็นยังไงฉันได้เงินมาแล้ว ซึ่งเรื่องนี้คนคุมกฎหมายต้องช่วยฮะ ในประเทศที่เขาเป็นเทพในเรื่องกีฬาจะมีกฎสำคัญว่าหากคุณไม่ได้จบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา หากคุณไม่สามารถยืนยันว่าคุณมีความรู้จริงๆเกี่ยวกับการพัฒนาฟิตเนส หรือคุณมีความรู้จริงๆในการรักษาอาการบาดเจ็บ หากคุณไม่ qualify หากคุณเผยแพร่ข้อมูลขยะ ข้อมูลที่ไม่จริง เพียงเพราะอยากดังหรือว่าอยากรวยทางลัด มีความผิดถึงขั้นเข้าคุกได้เลยนะฮะ และนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการวิจารณ์โค้ชทีมชาติไทยในกรณีที่น่าสนใจมากฮะ คือคนฟุตบอลต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย พูดอย่างโมโหเลยว่าปัญหาหลักของสังคมเราก็คือ ให้ค่าชาวต่างชาติมากเกินไป เพราะคนไทยส่วนใหญ่เรา speak English ไม่ fluently หรือว่าพูดอังกฤษไม่คล่อง ดังนั้นใครพูดอะไรที่ไม่ใช่ภาษาไทยคล่องก็เลยดูดี และก็มีหลายกรณีที่ได้ค่าตอบแทนสูงกว่าคนไทย ทั้งที่ skill ความสามารถอาจจะไม่ได้เก่งกว่า หรือบางคนแย่กว่าซะด้วยซ้ำ เรื่องนี้ เราต้องให้ค่าคำพูดน้อยกว่าค่า action ซึ่งข้อมูลต่อจากนี้นะครับ ชาวต่างชาติที่ทำงานในวงการบอลไทยซึ่งฝีมือเนี่ยเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ถูกจ้างไปช่วย บิ๊กทีมหลายทีมบอกกับผมว่า มีหนึ่งสิ่งครับที่น่าห่วงยิ่งกว่าผลงานการคุมทีมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สาม ของโค้ชทีมชาติไทยมาซาทาดะ อิชิอิคือการสื่อสารของเขาฮะคือเราไม่เคยเห็นเขาพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเลยทั้งๆที่อิชิอิเนี่ยมาประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จ็อบแรกกับสมุทรปราการแล้วก็มาบุรีรัมย์แล้วก็ล่าสุดมาอยู่กับทีมชาติไทยเนี่ยรวมแล้วอยู่ไทยมาเกือบห้าปีฮะ ซึ่งคนกีฬาเนี่ยก็มาระบายกับผมว่าคนไทยเนี่ยพูดภาษาไทยอันดับหนึ่งพูดอังกฤษรองลงมาดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้นักเตะเปิดรับสิ่งใหม่ๆโค้ชคนนั้นก็ควรทำเป็นตัวอย่างในการออกจาก comfort zone ของตัวเองเช่นเดียวกันเพราะโค้ชระดับโลกทั้งคาร์โล อันเชลอตติหรือโจเซ่ มูรินโญ่
Chapai, Chapai, Chapai.
จะถือคติว่าไม่ว่าทำงานที่ไหนภายในหกเดือนเนี่ยจะต้องสื่อสารขั้นพื้นฐานเป็นภาษาของชาติชาตินั้นให้ได้เพื่อเป็นการให้เกียรติประเทศที่จ่ายค่าจ้างของเราก็เป็นกำลังใจให้อิชิอินะฮะก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้มีการพูดถึงเยอะกันถึงขนาดนัดล่าสุดที่เจอเกาหลีดูเหมือนกับอิชิอิพยายามจะดูมือถืออ่านตัวคาราโอเกะร้องเพลงชาติไทย ก็ต้องรอดูครับว่าในอนาคตเขาจะพูดไทยและสังคมไทยจะร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ช่วยกันปั้นคนไทยให้มีค่าเหมือนเกาหลีและก็ป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติมาเอาเปรียบชาติเราอย่างไร และเย็นศุกร์นี้จัดไปทำไมทีมระดับโลกและนักกีฬาระดับโลกห้ามนักกีฬาใส่รองเท้าแตะ